สวัสดีครับผมรายการ Aqua Life Channel นะครับวันนี้นะครับผมอยู่ที่อำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับผมอยู่ที่TPN Farm นะครับผมซึ่งTPN Farm เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งฟาร์มนะครับที่มีแนวทางการเลี้ยงโดยการระบบอนุบาลลูกกุ้งนะครับก่อนเลี้ยงนะครับแต่วันนี้เราไม่ได้มานำเสนอในเรื่องของรายละเอียดที่ว่าเราจะอนุบาลยังไงอะไรยังไงนะครับแต่เราอยากจะมาคุยถึงเรื่องของแนวคิดว่า เหตุผลที่ว่าทำไมต้องอนุบาลแบบนี้แบบนี้นะครับผมทางเจ้าของฟาร์มครับมีวิธีคิดหรือมีแนวคิดยังไงที่ทำให้ ถึงมีการปฏิบัติเพื่อจะอนุบาลอย่างนี้ทุกอย่าง การกระทำทุกอย่างทุกขั้นตอนนะครับมีเหตุผลรองรับทุกอย่างนะครับผมจึงทำให้เป็นปัจจัยสำคัญนะครับทำให้ประสบความสำเร็จจนถึงณปัจจุบันนะครับผมเดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของฟาร์มนะคุณพิชญพันธุ์ สลิลปราโมทย์หรือพี่เป้นะครับท่านเป็นรองประธานชมรมผู้เลี้ยงกุ้งสุราษฎร์ธานีคนปัจจุบันครับผมสวัสดีครับพี่เป้ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับพี่เป้โอ้ กว่าจะได้มาฟาร์มพี่เป้นี่โอ้ไม่ใช่ง่ายๆนะฮะโอ้โหเป็นเสือเร้นกายครับเป็นพยัคฆ์เร้นกายครับพี่เป้ครับ
ครับ ครับครับ
เริ่มต้นเลยครับพี่ผมจะถามในเรื่องของแนวคิดพี่เป้ดีกว่าวันนี้เราไม่พูดถึงในเรื่องของที่ว่าพี่เป้ทำยังไงคือตรงนี้เรามีนำเสนอแต่ว่าเราไม่ได้เป็นประเด็นสำคัญ
ครับ ครับ
ครับผมอยากจะถามพี่เป้ว่าของฟาร์มพี่เป้เนี่ย เริ่มต้นเนี่ยตั้งแต่ที่เราเจอปัญหามาเนี่ยเราทำยังไงเราถึงผ่านในส่วนของตัววิกฤตตรงนั้นมาได้เราทำให้เราสามารถเลี้ยงกุ้งได้จนถึงปัจจุบันครับพี่เป้
ครับ จริงๆแล้วปัญหาของการเกิดเราก็น่าจะย้อนหลังในเรื่องของEMS นะฮะในช่วง 3-4 ปีที่เราผ่านมาถ้าถามว่าปัญหาในการเกิดในช่วงนั้นเนี่ยเราแก้ปัญหาได้ค่อนข้างยากทีเดียวนะฮะ
ครับ
แต่ในส่วนที่เรามีข้อมูลสำคัญก็น่าจะมาจากเพื่อนในกลุ่มผู้เลี้ยงกุ้งทั่วประเทศนะฮะ
ครับ
ซึ่งไอเดียน่าจะมองมาจากในเรื่องของการอนุบาล
อืม
ซึ่งผมติดตามในเรื่องของการ อนุบาลเบื้องต้นมาจากน่าจะเป็นหมอเจี๊ยบนะฮะเบื้องต้นที่เราเห็นเมื่อสัก
ครับ
2-3 ปีก่อนนะฮะ
ครับผม
ซึ่งท่านก็ทำวิธีการในการอนุบาลเป็นคอกเป็นอะไรแล้วก็ดูมาแล้วก็มาหาวิธีการใน การทำให้เหมือนท่านให้ได้นะฮะ
อา ครับ
แต่จริงๆแล้วเนี่ย <coughs> ในการทำณจุดนั้นเนี่ยถามว่าความพร้อมของเราเนี่ย เราอาจจะไม่มีความถนัดสักเท่าไหร่นะฮะ
อา
แต่ก็ถามว่า ทำไมถึงทำในเรื่องแบบนี้
ครับ
ถ้าถามว่า ลูกกุ้งเบื้องต้นที่มาเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า ผ่านการ QC มาจากโรงเพาะฟักได้อย่างชัดเจนแล้วเหมือนตามที่ทางฝ่ายขายลูกกุ้งเขาบอก
อา ได้เขาเคลมมาว่าอย่างงั้นอา
ใช่ใช่ฮะซึ่งมันเป็นความมั่นใจระดับหนึ่งกว่ากุ้งจะผ่านมาได้นะฮะ
ครับ ครับครับพี่
แต่ทีนี้แล้วเนี่ย <coughs> ผมคิดอยู่ว่าเอ๊ะ แล้วคนที่ลงไปทำไมปัญหาของการเกิดในเรื่องของ EMS ในช่วงนั้นอ่ะ
ยังมีอยู่
ทำไมยังมีอยู่
อืม
และยังเกิดได้เร็วในอายุน้อยๆ
ครับ
15 วัน 20 วันก็ไปแล้วอะไรแบบนี้แหละฮะ
นั่นหมายความว่าเขาเรียกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นกรอบเวลาต่างๆมันตีวงมาที่ลูกกุ้งแล้วต้นทางใช่ไหมครับ
ใช่ฮะใช่ฮะ
อืม
เพราะคิดอยู่ว่าในเรื่องแบบนี้มันจะต้องมีหาวิธีการใดวิธีการหนึ่งให้ทำลูกกุ้งให้ปลอดเชื้อก่อนให้ได้นะฮะ
ครับ
ถ้าถามว่าเรามองวิธีการในการทำเหล่านั้นได้จากไหน ในทางสุราษฎร์เนี่ยก็จะเห็นได้ว่า ระบบฟาร์มที่ทำการอนุบาลนี่ก็มีหลากหลายฟาร์มนะฮะ
ครับ
แต่จะมองได้ชัดอยู่ก็อาจจะมีในกลุ่มเพื่อนสนิทเช่นแนวคิดการอนุบาลมาจากพี่อีทณัฐกลนะฮะ
ครับ ณัฐกล
ของเนตรนนท์ฟาร์มนะฮะของพี่โอศักดิ์สิทธิ์ฟาร์มซึ่งเราก็มองได้ว่าเอ๊ะ
อา อา
การอนุบาลแบบนี้โดยใช้ถังขนาด 3,000 ลิตรเนี่ย
3,000 ลิตรอา
อนุบาล3 วัน 4 วันเนี่ยจะทำอะไรได้บ้าง
ครับ
นะฮะก็เป็นการจุดประกายที่ว่าเขาทำมาในส่วนเบื้องต้นแล้วโอกาสที่ทำให้กุ้งมีโอกาสผ่านมีเปอร์เซ็นต์มากขึ้นเท่านั้นแหละฮะครับ
อา ครับผม แต่ว่าในเรื่องของตัวประสบการณ์ตรงของพี่เป้เองเนี่ยของ TPN Farm เนี่ยครับผม
ครับครับครับ
ของประสบการณ์ตรงของพี่เป้เนี่ยก็คือ
ครับ
ไม่เรื่องของว่าเราจะทำให้กุ้งผ่านแต่ของพี่เป้มันไม่ใช่อย่างนั้นใช่ไหมครับมันเรื่องมันเด็ดกว่านั้นพี่เล่าให้ฟังนิดนึงพี่
ครับ ใช่ใช่ใช่ มันเป็นการมองในแง่ของการอนุบาลณจุดที่เราว่าเอ๊ะเราทำไงให้กุ้งปลอดเชื้อ
ครับ ครับ
แต่เราต้องมองอยู่ก่อนว่าเอ๊ะแล้วกุ้งที่มาเนี่ยมันมีเชื้อจริงหรือเปล่า
อา
ผมยอมรับในแง่อย่างว่าทางกรมประมงเนี่ยเขามีแนวทางในการ ตรวจเช็ควิเคราะห์เรื่องของลูกกุ้งนะฮะว่า
ครับ
เราจะต้องตรวจเช็คตัวไหนบ้าง
ครับ
ในช่วงนั้นถ้าจำไม่ผิดเนี่ยก็จะมีการตรวจเช็คค่าลูกกุ้งโดยอุปกรณ์เครื่องมือของทางประมง
ครับ
ว่าจะต้องตรวจเช็คในเรื่องของ ตัวค่าต่างๆที่เกิดขึ้นเช่น C4 C7 PV บวกอะไรต่างๆเนี่ยที่ควรจะต้องทำ
VP บวก
VP บวกใช่ฮะใช่ฮะ
อา VP บวก ครับผม
ทีนี้ก็ผมก็นั่งคิดอยู่ว่าเอางี้ ถ้าเราเริ่มที่จะอนุบาลนะฮะขอเอาลูกกุ้งจาก ท้ายรถเราเนี่ยไปทำการตรวจเช็คเหล่านี้ก่อน
อา อาครับผม
ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมไม่เคยทำนะ <laughs> แต่ก็แต่ว่าลองดูก
<chuckles> ครับ
็เก็บตัวอย่างไปนะฮะถังหนึ่ง20 ตัว 10 ตัวก็เก็บไปเก็บไปเพื่อให้เขาตรวจเช็คนะครับ
ครับ ครับ
ครับแต่ทีนี้ผลที่ออกมาในวันถัดไปเนี่ยทำให้เรามองเห็นได้ว่าเฮ้ย คำว่าลูกกุ้งปลอดเชื้อจากโรงเพาะฟักโดยแท้จริงแล้วเนี่ย มีพวกนี้ปนเปื้อนอยู่
ครับ
มีครบฮะ C4 C7 PV VP บวกมีหมดฮะ
VP บวก ครับ
ทีนี้เราก็มานั่งคิดดูว่าไอ้หยาแล้วทีนี้ถ้าเราไม่จัดการในเรื่องของการอนุบาลในทางด้านการเคลียร์เชื้อเนี่ยมันลงไปในบ่อเราแล้วเนี่ย
เราเห็นแล้วว่าต้นทางปลายทางเราเนี่ยเรา
ไป ไม่รอดแน่ฮะ
ไปไม่รอดแน่
มันลงไปแล้วเราก็ทำอะไรไม่ได้
ครับ
ก็เลยหาวิธีการในการทำเรื่องแบบนี้ฮะ
อืม ครับผมนั่นเป็นที่มาว่าเหตุผลของพี่เป้ก็คือ
ครับ
เป็นที่มาว่าทำไมต้องอนุบาล
ใช่ใช่ใช่
7วัน 6คืนหรือว่า
ใช่
คือการอนุบาลเนี่ยขึ้นอยู่กับระยะเวลาหรือว่าวิธีการอันนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละคนแต่ละความถนัดแต่พี่เป้ก็คือว่าอนุบาล7วัน6คืนตรงเนี้ย
ใช่ฮะ ครับครับ
เราพออนุบาลไปแล้วพอผลตรวจออกมาปุ๊บพี่เป้มันเกิดอะไรขึ้นต่อจากนั้นครับผม
คือจริงๆแล้วเราอาจจะเริ่มจากการอนุบาลแบบสั้นๆในเรื่องของ
ครับ
4 วันฮะ3 คืน 3 คืน
ครับ
4 วันก่อน แล้วก็การตรวจเช็คในพวกนี้ก็คือว่าหลังจากการอนุบาลมาผ่านมาวันหรือ2วันนี้แล้วนะ
ครับ
แล้วก็เอากุ้งที่เราอนุบาลเนี่ยไปตรวจเชื้อซ้ำที่ประมงอีกทีหนึ่ง
ครับ
ผลที่ออกมาถามว่าค่าต่างๆที่เคยปรากฏอยู่ไม่ว่าจะเป็น C4 C7 หรือว่าไอ PV ใช่ไหม
มันหายไปบางตัว
มันหายไปบางตัว
VP บวก
มา PV บวกหายไปบางตัวเราทำให้ว่าอย่างนี้การที่เราทำมาแล้วก็ถูกทางแล้ว
ครับ
ในการที่จะมาสกรีนเชื้อโดยในถังไม่ว่าคุณจะใช้ ในเรื่องของโปรไบโอติกหรือว่าอะไรต่างๆที่เข้าไปเสริมกุ้งให้กุ้งแข็งแรงขึ้นได้
เป็น เขาเรียกว่าเป็นการตัดวงจรเชื้อก็คือว่าทวีตในนั้นแล้วก็
ใช่ฮะใช่ใช่
เสริมคุณสุขภาพลูกกุ้งความแข็งแรงในนั้น
อืม ครับครับครับ
ซึ่ง
ก็มันก็เป็นเหตุผลที่ว่าเราทำออกมาแล้วและส่วนหนึ่งเบื้องต้นมันเกิดมาดีขึ้น
อืม
แล้วถ้าถามว่ามันก็ยืดไปในเรื่องของทำไมไปทำ6 คืน 7 วันอะไรประมาณนี้นะ
อา ครับ
ก็หนึ่งก็อาจจะเป็นในเรื่องของเราต้องการให้กุ้งมีความแข็งแรงมากขึ้น
ครับ
มีขนาดที่ใหญ่ขึ้น
อา
มีโครงสร้างตับเม็ดไขมันที่ดีขึ้น
ดีขึ้น
นะฮะมันก็เลยทำให้เรามั่นใจในการนำไปลงบ่อได้
อืมครับผมที่มาที่ไปของพี่เป้คือเนี่ยแหละเหตุผลก็คือว่าไม่ได้ว่าเห็นคนอื่นทำแล้วก็เราก็ไปชำตามเพราะจริงๆแล้วพอเราชำปุ๊บเรามีการตรวจสอบว่าเฮ้ยพอเราชำแล้วเนี่ยเราได้ผลจริงๆได้ผลก็คือต้องมีการตรวจสอบคุณภาพลูกกุ้งครับพี่เป้ครับผม
ครับ ครับใช่ ครับ ใช่ฮะใช่ ได้ผลฮะได้ผลครับครับ ออกไปด้วยครับครับ
ในส่วนของรายละเอียดการอนุบาลของพี่เป้เนี่ยในบ่อชำเนี่ยครับผมเป็นยังไงบ้างครับพี่เป้อนุบาล7วัน6คืนอาหารที่เราให้เรื่องของแร่ธาตุการเปลี่ยนถ่ายน้ำเนี่ยครับรายละเอียดตรงเนี้ยการคุมค่า
ครับ
pH ยังไงบ้าง
ครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยในการอนุบาลในถัง ขนาด 3,000 ลิตรนะฮะ
ครับ
มันก็อาจจะ control ง่ายในเรื่องของแร่ธาตุที่เราจะใส่ไปให้มันมีค่าที่เหมาะสม
ครับ
เช่นบางทีในแหล่งน้ำเบื้องต้นของเรามีค่าแร่ธาตุอัลคาไลน์ประมาณ 90-100
ครับ
เราก็สามารถจะปรุงแต่งไปในน้ำในถังที่เราอนุบาลได้
ครับ
สามารถจะดันไปถึง 150 180 ได้นั่นเป็นสิ่งที่เราทำได้ไม่ว่าจะเป็นการใช้ในเรื่องของแคลเซียมแมกนีเซียม
ครับ
โซเดียมไบคาร์บอเนตนะฮะหรือว่าการนำน้ำที่ขึ้นมาโดยที่ว่า สามารถจะ ทำให้ใสได้ขนาดไหนเราก็สามารถจะทำได้
อืม ครับ
ในส่วนของอาหารที่ใช้ก็น่าจะเป็นพวกอาหารลูกกุ้งวัยอ่อน
ครับ
ก็เป็นขนาดเล็กก็ในสูตรการค้าที่ผมใช้อยู่ก็น่าจะเป็นอาหารเม็ด ขนาดเล็ก
ครับ
TNT นะฮะก็เป็นเบอร์เล็กเบอร์เล็ก
ครับ ครับ
ในกุ้ง P12 13 สามารถจะกินได้ก็จะใช้อาหารเม็ดพวกนี้ในการนำไปให้กิน
อืม
ถามว่ามีอะไรเพิ่มเติมไหมก็ต้องอาจจะมีในเรื่องของและแต่ว่าคุณจะใส่อะไรเข้าไปให้เพื่อบำรุงให้กุ้งกินนะฮะ
อืมครับผม
เป็นโปรไบโอติกอะไรแล้วแต่พวกจุลินทรีย์หรือพวกกรดอะมิโนหรือว่าแร่ธาตุต่างๆก็สามารถจะเสริมเข้าไปกุ้งกินได้เลยฮะ
นะครับ
อย่างนี้มันจะทำให้กุ้งมีความแข็งแรงมากขึ้น
แล้วในเรื่องของตัวความหนาแน่นของลูกกุ้งปริมาณลูกกุ้งต่อการอนุบาล1ถังอะครับ
จริงๆแล้วเนี่ยความเหมาะสมอ่ะถ้าเราอนุบาลกุ้งประมาณ3คืน4วัน ความหนาแน่นจะอยู่ประมาณ 200,000 ตัวต่อถังนะฮะก็5ถังก็1ล้านตัวแต่ถ้าเราจะอนุบาลให้กุ้งใหญ่กว่านั้นก็ต้องเพิ่มขนาดถังเป็นเพิ่มจำนวนถังเป็น6ใบ8ใบหรือ10ใบแล้วก็เอาจำนวนกุ้งที่มีอยู่จาก
ถัง
200,000 ก็ย่อยลงไปให้เหลือความหนาแน่นบางลงก็อาจจะเหลือ 150,000
อ่า
เหลือ 200,000 เหลือ 120,000
เหลือ 120,000
แล้วก็มันก็จะไปเจริญเติบโตแล้วก็มีการโตที่ดีกว่า
ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารโปรไบโอติกแร่ธาตุอะไรต่างๆที่ใส่ลงไปอย่างที่พี่เป้บอกเนี่ย
นะครับผมครับ ครับ ครับ
สิ่งสำคัญก็คือว่าเราก็ต้องมีการตรวจเช็คคุณภาพลูกกุ้ง
ใช่ฮะ
ควบคู่ไปด้วยใช่ไหมฮะว่าเราจะรู้ว่าเราจะได้เราไม่เดินไม่หลงทาง
ใช่ฮะ ถูกต้องครับถูกต้อง
ตรงนี้สำคัญยังไงครับพี่เป้เพราะว่า
เหมือนก่อนหน้านี้ที่ผมพูดได้ว่าการตรวจลูกกุ้งจาก รถลูกกุ้งที่มาไปเช็คที่ประมงเพื่อตรวจดูค่า C4 C7 หรือว่าVP บวก
ครับ
นะฮะทีนี้ถ้ามันมีพวกนั้นเกิดขึ้นมาเนี่ยระหว่างการอนุบาลเนี่ยเราก็จะใช้เวลา2หรือ3วันที่ผ่านไปแล้วเราจะเอาลูกกุ้ง after หลังจากนั้นไปเนี่ยไปตรวจเช็คซ้ำอีกทีหนึ่งเพื่อจะตรวจดูว่ามันยังมีพวกนี้หลงเหลืออยู่ไหมนะฮะแต่โดยทั่วไปแล้วเนี่ยถ้ามีการอนุบาลที่ดีลูกกุ้งแข็งแรงไอ้ค่าต่างๆที่มีอยู่ก็จะหายไปนะฮะและทำให้เราสามารถที่จะเอากุ้งลงบ่อได้ครับ
ครับ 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 ตรงนี้คือสำคัญนะครับไม่ใช่ว่าอนุบาลอย่างเดียวเราก็ต้องในส่วน
ครับ ใช่ฮะใช่ฮะ
ตรวจ ตรวจลูกกุ้งด้วย
ตรวจซ้ำฮะตรวจซ้ำ
ตรวจสุขภาพลูกกุ้งว่ามีโรคยังมีโรคพวกนี้แอบแฝงอยู่หรือเปล่ามีเชื้อแอบแฝงอยู่หรือเปล่าในเรื่องของการชำเนี่ยครับตรงนี้เราข้ามไปละตอนในเรื่องของความสะอาดในเรื่องของการเลี้ยงในบ่อดินก็สำคัญเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะครับ สำคัญฮะสำคัญฮะสำคัญ
ตรงนี้ครับผมเป็นยังไงบ้างครับพี่เป้ครับอยากจะทราบเรื่องของวิธีคิดหรือแนวคิดตรงนี้ครับ
คือโดยแท้จริงแล้วเนี่ยณปัจจุบันเนี่ย <coughs> ถ้าถามว่า น้ำที่เราใช้เลี้ยงกุ้งเนี่ย จะต้องปรับแต่งให้มีความสะอาด อยู่ระดับหนึ่งนะฮะ
ครับ
แล้วก็มองได้ว่าไอ้ความสะอาดตรงนี้มันจะอยู่ตรงไหน อาจจะมองในแง่ของการ เขี่ยเชื้อในเพลท TCDS บ้าง
อ่า ครับ
ว่ามันมีตัวหนึ่งตัวใดหลงเหลืออยู่ไหมนะฮะ
อืม
แล้วก็ <coughs> มองในแง่คุณภาพน้ำที่เราเลี้ยงอยู่เนี่ย
ครับ
มันจะต้อง control ในเรื่องของ สิ่งต่างๆมากน้อยขนาดไหนนะฮะ
ครับ
ถ้าถามว่าปัจจุบันการเลี้ยงกุ้ง แบบเราเนี่ยก็ยังใช้ปริมาณน้ำที่ค่อนข้างจะเยอะอยู่
ก็หมายถึงว่าเราก็เลี้ยงระบบน้ำสะอาดเน้นน้ำสะอาด
น้ำสะอาดใช่ฮะ
โดยปกติทั่วไปแต่คราวนี้เรื่องของตัวรายละเอียดการจัดการต่างๆเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ ครับครับ
ตรงนี้มันมีความต่างแน่นอนใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะใช่ฮะใช่ฮะ
ครับ
แต่ก็โดยทั่วไปแล้วเนี่ยหลักการในการจัดการเรื่องน้ำก็จะต้องมีบ่อพักน้ำที่พอสมควรนะฮะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นบ่อพักบ่อทีสบ่อน้ำพร้อมใช้ในสัดส่วนที่เหมาะสมกับบ่อที่เราเลี้ยงอยู่
อืม อ่า
อาจจะอยู่ที่ว่าคุณจะปล่อยไร่ละเท่าไหร่ฮะ 100,000 150,000 หรือ 200,000 ตัวหรือ
ครับ
300,000 ตัวต่อไร่ครับครับ
ครับ อืมครับผมของพี่เป้เนี่ยครับผังฟาร์มที่เราดูกันเมื่อกี้นะครับ
<coughs> ใช่ใช่ฮะ
ของพี่เป้คือว่าเราจะมีบ่อพักน้ำจากภายนอก
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็ บ่อพักน้ำเสร็จปุ๊บ เราก็จะเป็น <coughs> บ่อข้ามไปบ่อ treat ก็คือบ่อ T1 ก็คือ
บ่อที่หนึ่ง
treat 1นะครับ
ครับผมครับ
treat 1 ตรงนี้ก็คือว่าเป็นยังไงบ้างครับพี่เป้ครับ
บ่อที่หนึ่งเนี่ยก็ถือว่าเป็นบ่อที่เน้นในเรื่องของการตกตะกอนของน้ำเป็นหลัก
ครับ
นะฮะเราก็จะต้องใช้สารพวกตกตะกอนอาจจะพูดง่ายๆก็คืออาจจะใช้แพ็คเข้าร่วม
ครับ
ในแต่ละครั้งที่เข้าไปแต่ก็ใช้ปริมาณไม่เยอะหรอกฮะเพราะว่าเราใช้เพื่อจับตะกอนบางส่วนให้มันน้ำใสขึ้นนะฮะ
ครับ จับตะกอนบางส่วน ครับ
แล้วก็ จะผ่านไปในเรื่องของขั้นตอนของการใช้พวกเคมีในการทรีตน้ำไม่ว่าจะเป็นคลอรีนหรือด่างทับทิมนะฮะ
อืม ครับผม
ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนในบ่อที่2ไป
บ่อ T2 คือบ่อ treat 2
บ่อที่2ไปครับครับ
ครับผมบ่อที่2นี่คือก็พี่เป้ก็จะใช้สารเคมีมาช่วยแล้วอย่างเช่นคลอรีนกับด่างทับทิม
ใช่ฮะใช่ฮะใช่ฮะ
ครับผมความสะอาดหรือว่าปริมาณที่ใช้นี่
ใช่ครับ
พอจะบอกคร่าวๆได้ไหมครับพี่ว่าเอาแค่ไหนก็พอละอะไรอย่างเงี้ยที่เน้นความสะอาด
คือจริงๆแล้วเนี่ยระบบบ่อพักน้ำของเราที่ยังเป็น บ่อพื้นดินอยู่นะฮะ
ครับ
ก็มันก็ในการเคลียร์เชื้อนี่ก็ใช่ว่า จะดีเท่ากับบ่อ PE ล้วนๆนะฮะ
ครับ
ก็สัดส่วนในการใช้ก็เป็นโดยทั่วๆไปนะฮะคลอรีนที่ใช้ก็ไร่ละถังเป็นคลอรีน 65ธรรมดานะฮะ
ได้ละถัง ครับ
ก็ในส่วนของหลังจากนั้นก็ใช้พวกด่างทับทิม
ครับ
ในจำนวน ไม่มากก็อาจจะสัก 30-40 กิโลต่อบ่อ 7-8 ไร่เท่านั้นเองฮะเพื่อตัดเชื้อในขั้นตอนปลายนะฮะ
ครับ อืม ครับ
แล้วก็ถัดจากในบ่อของ T2 ก็จะเข้าสู่บ่อน้ำพร้อมใช้นะฮะ
ครับ
ส่วนบ่อน้ำพร้อมใช้นี่ก็จะเป็น บ่อที่จะต้องผ่านการกรองอีกทีหนึ่ง
อืม ครับผมก็
ไม่ว่าจะเป็น กรองมุ้งฟ้าหรือว่ากรองไมครอนแต่ที่ผมค่อนข้างจะ <coughs> ใช้งานแล้วก็ ค่อนข้างได้ดีมากอยู่ต่อเนื่องก็คือเป็นรางกรองน้ำของทางระนอง
อ่า
ก็น่าจะเป็นของคุณเป้ง
ต้นแบบก็คือ
พันธุโพต้นแบบฮะ
ต้นแบบคือจากพี่เป้งพันธุโพพี่เป้ก็มาปรับ
ใช่ฮะทรงนั้นเลยฮะทรงนั้นเลยก็
อืมครับ
ค่อนข้างจะดีนะดีมากทีเดียวครับครับ
ครับ ครับผมครับพี่เป้
ครับ
แล้วในส่วนของตัวอย่างที่บอกเรื่องของ ความหนาแน่นในการปล่อยละที่พี่เป้บอกว่า
อืม
ถ้าสมมติว่าเราต้องการที่จะเลี้ยง 150,000 ตัวต่อไร่เราก็ต้องมีการวิธีการจัดการแบบนึง
ครับ ครับ
ปล่อยบานก็จะมีวิธีการจัดการแบบนึงแต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้พี่เป้จะ ประเมินเรื่องของความหนาแน่นหรือว่าผลผลิตที่เราจะปล่อยหรือวางแผนการเลี้ยงได้เนี่ยพี่เป้จะดูเรื่องตลาด
อืม
มาเขาเรียกว่าดูตลาด
ใช่ฮะ
มาเป็นตัวช่วยตัดสินใจด้วยตรงนี้อยากจะทราบแนวคิดหน่อยครับพี่เป้
จริงๆแล้วการตลาดที่เรามาฉุกคิดเนี่ยมาจากในช่วงของปัญหาเรื่องของราคาที่
ครับผม
ตกมากเมื่อต้นปีนะฮะที่ทำให้เรามานั่งคิดอยู่ว่า
ครับ
เอ๊ะเราจะผลิตยังไงในเมื่อว่าเราผลิตได้มีจำนวนตันที่มาก
ใช่
แต่เราขายไปแล้วเนี่ยกำไรเราน้อยทีเดียวนะฮะแต่ทีนี้ถ้าเกิดความผิดพลาดในเรื่องของการเลี้ยงเนี่ยก็จะเกิดความเสียหายมากที่สุดนะฮะและถ้าถามว่าการตลาดที่มานำการเลี้ยงเนี่ย
อืม ครับ
ต้องดูพื้นที่เราก่อนว่า เรามีความเหมาะสมขนาดไหน
ครับ
เช่นฤดูกาล
ครับ
ที่ดีความเค็มสูงความหนาแน่นที่ปล่อยก็ได้มากขึ้นนะฮะ
ครับครับ
และในส่วนของปลายปีฝนตกก็ลดความหนาแน่นลงเหลือสัก 120,000หรือ 100,000 ตัวต่อไร่อะไรประมาณนั้นนะฮะ
อา ครับ ครับ
ส่วนในการผลิตที่อุ้ยถามก็คือว่า จะผลิตเพื่ออะไรณปัจจุบันเนี่ยการตลาดเป็นสิ่งสำคัญว่าผู้ซื้อเนี่ยต้องการกุ้งในไซส์ไหน
ครับ
ถ้าถามว่าในพื้นที่สุราษฎร์เนี่ยก็จะมีผู้ซื้อที่เป็นทั้งห้องเย็น
ครับ
แล้วก็ผู้ซื้อกุ้งจีนที่เป็นกุ้งเป็นนะฮะ
ครับ ครับ
ในส่วนตลาดก็จะแตกต่างกันในช่วงของไซส์เช่นห้องเย็น1รายที่ชุมพร เขามีความต้องการในไซส์ขนาด
ครับ
7-80 เขาก็ต้องมาบอกผู้ซื้อผู้ขายว่าเฮ้ยผมต้องการไซส์นี้ซึ่งเป็นราคาที่ดีนะ
ครับ
ถ้าคุณวางแผนจะขายในไซส์ 7-80 ได้คุณต้องปล่อยความหนาแน่นที่มากขึ้นสักหน่อยนึง
ครับ อา
เพื่อที่มาพาเชียนครั้งแรกในไซส์ตรงนี้ให้ลงตัวของเขานะฮะส่วนตลาดถัดไปก็เป็นตลาด50ตัวโดยทั่วๆไป
ครับ อาไซซ์กลาง
ก็น่าจะเป็นไซส์กลางของ
ครับ
กุ้งเป็นจีนบ้างหรือว่าห้องเย็นทางด้านกรุงเทพที่ต้องการเป็นแบบกุ้งสดบ้างก็จะได้ราคาในส่วนหนึ่งและถามว่าจะกระเถิบไปหาอีกไซส์หนึ่งก็ไปในเรื่องของไซส์
ครับ ลดความหนาแน่น
30กว่าตัว
อา
ในเรื่องของตลาดกุ้งจีน
ครับ
ที่เราสามารถทำได้นะฮะนั่นคือปัจจัยในการวางแผนของการลง
อืม อืม
การหาตลาด
เป็นแนวคิดในการวางแผนการเลี้ยงของพี่เป้
ใช่ครับใช่ครับ
ครับผมยกตัวอย่างของความของที่ฟาร์มได้ไหมครับพี่เป้ของพี่เป้ที่เราได้ขายอยู่ณตอนเนี้ย
ครับ ครับ
พี่เป้มี step ในการจับในการจับกุ้งขายแต่ละตลาดยังไงบ้างยกตัวอย่างเฉย
คือ step เหมือนเมื่อกี้ที่พูดถึงมันสามระดับของกุ้งที่เราต้องขายฮะตั้งแต่กุ้งไซส์
ๆครับ
7-80 50 ตัว30 กว่าตัวในกุ้งใหญ่
ครับ
มันขึ้นอยู่กับฤดูกาลมากกว่านะผมคิดอย่างนั้นนะฮะเพราะว่าต้นปีปลายปีเนี่ยเรามีความเค็มที่ต่างกัน
อืมครับ ครับ
ความเค็มต้นปีดีหน่อยเราลงกุ้งได้มากหน่อยแล้วก็สามารถจะวางแผนการขายในตั้งแต่ไซส์เล็กกลางและใหญ่ได้แต่พอปลายปีเนี่ยความเค็มค่อนข้างจะต่ำแร่ธาตุบางอย่างมันไม่เหมาะสมนะฮะแล้วก็ต้องปล่อยในความแน่นที่บางลง
อา ครับ
เพื่ออาจจะมาขายในไซส์ขนาดกลางก็คือ50ตัวหรือไปปิดบ่อที่30กว่าตัวทีเดียวได้เลยแล้วมันก็จะไปได้ง่ายครับ
อืม ครับ ครับผม
ครับ
อีกประเด็นหนึ่งสำคัญที่ตอนเนี้ยเรากำลังประสบปัญหาคือเรื่องราคากุ้งที่พี่เป้บอกเนาะ
อืม
แล้วก็สิ่งสำคัญของเราก็คือการลดต้นทุนการผลิตตรงเนี้ยประเด็นเรื่องของการลดต้นทุนการผลิต
ครับ ใช่ฮะ
พี่เป้มีแนวคิดยังไงบ้างครับ
ต้นทุนการผลิตที่พูดถึงเนี่ย
ครับ
ถ้าถามว่ามีหลายๆท่านเคยพูดถึงว่าเฮ้ยเราจะอยู่ได้เนี่ยก็ต้องลดต้นทุนการผลิตเหมือนกับทาง
อา อา
ผู้ขายผู้ส่งออกก็บอกว่าเฮ้ยผมมีราคาเท่านี้แหละคุณก็ไปลดต้นทุนเอา
อา
คุณจะทำไงแล้วแต่คุณไปลดต้นทุนเอาเองแต่ถามว่าต้นทุนการผลิตในการลดณปัจจุบันเนี่ย มันอยู่ที่ว่าความเสียหายที่เราเกิดขึ้นเนี่ยมีหรือเปล่า
ครับ
ถ้าไม่มีความเสียหายเลยต้นทุนการผลิตราคาขายเราก็จะเหมาะสมไปกันได้นะแต่ถ้ามีความเสียหาย
อืม
20% 30% 40% อย่างนี้ก็ถือว่าการเลี้ยงก็จะประสบปัญหาทางด้านเรื่องของราคา
ครับ
ของกำไรที่เกิดขึ้นใช่ฮะแต่มามองในแง่ว่า
เราขาดทุน
จะลดต้นทุนการผลิตยังไง <coughs> ตอนนี้ในส่วนของทางสุราษฎร์เองเนี่ยผมมองได้ว่าการลดต้นทุนการผลิตที่เป็นอยู่ก็คือ การลดด้วยตัวเราเองในการใช้ผลิตภัณฑ์ต่างๆในฟาร์ม
ครับ
นะฮะลดลงได้ยังไง <laughs> ลดลงก็คือคุณจะมาปล่อยในความหนาแน่นที่สูง
อา
โดยที่ไม่มีองค์ประกอบทางด้านปัจจัยการผลิตเข้าไปเสริมเรื่องแร่ธาตุเรื่องนู่นนี่มันเป็นไปไม่ได้ก็ต้องยังใช้เหมือนเดิมนะฮะ
ครับ
จะลดก็ต่อเมื่อ ปล่อยความหนาแน่นที่เหมาะสม
อืม
เลี้ยงกุ้งในการใช้ระบบที่เปลี่ยนถ่ายน้ำน้อยหรือว่าเป็นระบบปิด
ครับ
นะฮะ ส่วนของแร่ธาตุที่จะใช้พรีมิกต่างๆสารผสมต่างๆ
ครับ
ถ้าไม่มีความจำเป็นก็ไม่ควรใช้
ครับ
เพราะว่าถ้าในแหล่งน้ำท่านยังมีความเค็มที่ดีอยู่
อา
แร่ธาตุต่างๆค่าต่างๆยังดีอยู่นะฮะ
ครับ
มันสิ่งที่เราลดได้อย่างแน่ชัดและจะเกิดกำไรผลักกลับมาอีกทีหนึ่งครับ
นั่นหมายความว่าที่พี่เป้บอกว่าเราต้องดูว่าแหล่งน้ำเรามีอะไรทุกอย่างมีพร้อมไหมต้องใช้ความจำเป็นที่ต้องใช้นั่นหมายความว่าทางเจ้าของฟาร์มเองหรือว่าทางผู้จัดการฟาร์มต้องมีการเขาเรียกว่าต้องมีการตรวจและต้องมีการเอาใจใส่ฟาร์ม
ใช่ครับ ฮะใช่ฮะ
ด้วยนะพี่ใช่ไหมครับผมไม่งั้นเราจะไม่รู้เลยว่าเฮ้ยถึงเวลาเนี้ยเราต้องใช้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ก็เป็นการตรวจสอบอยู่อย่างต่อเนื่องนะฮะแต่โดยแท้จริงณปัจจุบันเนี่ย
ครับ
<coughs> ในคุณภาพน้ำที่เป็นอยู่ในปีนี้ถือว่าในเขตสุราษฎร์เองเนี่ยต้นปีปลายปีในเขตกาญจนดิษฐ์เองเนี่ยแร่ธาตุต่างๆความเค็มต่างๆก็ถือว่าไม่ได้ลดลงมาเยอะ
อ๋อครับ
นะยังอยู่ในเกณฑ์ดีพื้นที่ตรงนี้ก็ยังมีความเค็ม
อยู่ในเกณฑ์ดี
15-18 อยู่
ครับ
ค่าแร่ธาตุก็เหมาะสมก็สามารถจะไปได้เรื่อยๆครับ
อืมครับผมแต่
ครับ
มการจะลดอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่ว่าอยู่ดีจะลดเราต้องรู้ตัวเองเราต้องรู้นะว่าใช่ไหมพี่เป้ว่าฟาร์มเราเนี่ยเรามีรูปแบบการเลี้ยงยังไงผลิตยังไง
ครับ <laughs> ไม่ได้ ใช่ฮะใช่ฮะ ใช่ครับใช่ครับ
ถ้าลดตัวนี้ไปโอเคไม่ส่งผลหรืออาจจะส่งผลน้อยกว่า
ใช่ฮะใช่ฮะ
ก็ต้องลดไป
ครับ
ครับผม ก็อีกประเด็นหนึ่งครับพี่เป้ครับ
ครับ
เรื่องของที่ว่า ย้อนกลับไปเรื่องเมื่อกี้พี่เป้บอกว่า ทุกวันเนี้ยจะเลี้ยงกุ้งให้อยู่รอดได้
อ่าฮะ
มันต้องเหลือตังค์พี่
<laughs> อันนี้คือเรื่องจริง ในกระเป๋าเราเนี่ยบางทีเรามีเม็ดเงินในการลงทุน เราก็จะรู้อยู่ว่าต้นทุนในการเลี้ยงจะอยู่ที่ตรงไหนใช่ไหมฮะต้นทุนของทุกท่านท่านจะรู้ดีว่าท่านปิดขอบไปแล้วเนี่ยสรุปไปแล้วเนี่ยต้นทุนการผลิตของคุณอยู่ที่
ครับ ครับ
เท่าไหร่ต่อกิโลต้นทุนการขายอยู่ที่เท่าไหร่บาทต่อกิโลทีนี้ท่านก็มานั่งคิดอยู่ว่า
อืม อืม
ในสิ่งที่ท่านทำอยู่ที่ผ่านมาเนี่ย ท่านเหลือเท่าไหร่
อา
ถ้าท่านไม่เหลือ <laughs> ท่านจะไปลดได้ตัวไหน ท่านไม่สามารถจะไปเพิ่มได้ในเรื่องของราคาที่เป็นสิ่งที่อนาคตเราไม่คาดหวังได้
เราไม่สามารถคุมตรงนั้นได้
ไม่สามารถจะคุมได้แต่ในสิ่งที่เราคุมได้ก็ต้องหันมามองในเรื่องของต้นทุนที่เรา เลี้ยงพยายามลดให้ได้ตามความเหมาะสมเท่านั้นเองนะ
อา
จะเหลือมากเหลือน้อยก็อยู่ที่ในเรื่องของ ผลผลิตที่ออกมาการเจริญเติบโตของกุ้งที่ดีจะส่งผลทำให้เรามีกำไรที่เพิ่มขึ้นนะฮะแต่ถ้าเลี้ยงไปแล้วการโตไม่ดีปัญหาเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งเจอขี้ขาวบ้างเจออะไรบ้างก็อาจจะเกิดปัญหาในเรื่องของเลี้ยงไปแล้วเหมือนจะเลี้ยงฟรีไม่มีกำไรอะไรประมาณนั้นนะครับ
ครับ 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 ครับพี่เป้ที่อุ้ยนั่งคุยกับพี่เป้เนี่ยเรื่องประเด็นเรื่องการลดต้นทุนการผลิตไม่ใช่ว่า
ครับ ครับครับ
อะไรพอเรารู้ลดดะเลยไม่ใช่โดยไม่มีเหตุผล
อ๋อไม่ได้ <laughs> ครับ
บางทีการลดต้นทุนก็คือการที่เราเลี้ยงกุ้งได้โดยที่กุ้งไม่ตายหรือไม่เสียหาย
ครับ ถูกต้องฮะถูกต้อง
ใช่ไหมฮะบางทีในเรื่องของการใช้ปัจจัยการผลิตที่ถูกต้องและเหมาะสมถึงแม้ว่าจะราคาสูงกว่าปกติก็ตามแต่ว่า
ใช่ฮะ อืม
อย่างเช่นการอนุบาลลูกกุ้งอะครับพี่เป้
ใช่ฮะใช่ฮะ
นั่นแหละครับผม
ก็ถือว่าเบื้องต้นขอให้เราได้ลูกกุ้งที่ดีลงไปในบ่อก่อนดีกว่า
อา
แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะฝากไว้นะฮะว่า ต้นทุนความเสี่ยงที่เกิดขึ้นที่สำคัญที่สุดก็เรื่องของการแพร่ระบาดของโรคกุ้ง
ครับ
ณปัจจุบันจะเห็นได้ว่ากุ้งที่หายไปจากระบบนี่มาจากการเสียหายจากเรื่องตัวแดงดวงขาวนะฮะเป็นสิ่งที่ทางเราพยายามจะรณรงค์มากว่าการเกิดปัญหาในเรื่องเหล่านี้นะฮะเราจะต้องทำเช่นไรเพราะว่าการเกิดการแพร่ระบาดเนี่ยถ้าถามว่ากระจายเป็นวงกว้างแล้วเนี่ยไม่สามารถควบคุมได้
ครับ
เราก็จะเกิดปัญหาเกิดความสูญเสียทางด้านการเลี้ยงอย่างแน่นอนฮะ
ครับผม ซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นย้อนมาที่เรื่องของสิ่งแวดล้อมใช่ไหมครับ
ครับครับ
ตรงนี้ครับพี่เป้มีความสำคัญอย่างไรเรื่องสิ่งแวดล้อมและการแพร่ระบาดของโรค มันมาด้วยกัน
มันก็มองอีกมุมหนึ่งว่าณปัจจุบันการเลี้ยงเนี่ยเป็นการเลี้ยงแบบค่อนข้างจะใช้น้ำเยอะ
ครับ
นะฮะถามว่าน้ำที่ใช้ในการเลี้ยงเนี่ย ก็ผ่านเข้าออกสู่ลำคลองสู่สิ่งสาธารณะเยอะแยะมากมายแต่ในระบบที่ทำอยู่เนี่ยถ้าเกิดปัญหาของการแพร่ระบาดเป็นสิ่งสำคัญว่า เราจะต้องทำความเข้าใจได้ว่าการแพร่ระบาดเกิดจากอะไร แล้วเราจะป้องกันจะเบรกจะตัดเชื้อมันได้ยังไงอันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากกว่าเพื่อที่จะไม่ให้เกิดกระทบต่อคนอื่นที่สำคัญคือกระทบต่อเรามากกว่าฮะ
อืม
เราอยู่ในโซนของสีแดงเราเลี้ยงไม่ได้เจอปัญหาตัวแดงดวงขาวก็จะเจอปัญหาอยู่อย่างต่อเนื่องไม่มีทางเคลียร์ได้อันนี้สำคัญว่าอาจจะต้องมีการ
อืม
ทำความเข้าใจกับผู้เลี้ยงด้วยกัน
ครับ
ให้เขาเห็นถึงปัญหาเหล่านี้แล้วก็เข้ามาช่วยกันในเรื่องของการ จัดโซนพื้นที่สีแดงป้องกันการแพร่ระบาดให้ได้นะเพื่อลดความเสี่ยงทางด้านต้นทุนการเลี้ยงอันที่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด
โอ้โฮสำคัญมากเลยพี่
ครับครับใช่ครับ
ครับผมเป็นถือว่าเป็นการลดต้นทุนด้วยนะเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อมการเฝ้าระวังโรคคือบางคนอาจจะมองว่ามันเป็นคนละเรื่องกันแต่จริงๆไม่ใช่เลยนะพี่
ใช่ฮะ <laughs> ใช่ฮะใช่ ครับ อันนี้น่ากลัวน่ากลัวมากครับน่ากลัวมากครับ
ในฟาร์มเราได้รับความเสียหายแล้วเนี่ย
ใช่ฮะ
ก็ต้องมีการเฝ้าระวังและเตือน พูด
ถูกต้องฮะถูกต้อง
เพื่อนๆรอบข้างด้วยเพราะอุตสาหกรรมนี้สิ่งสำคัญก็คือทุกคนต้องไปด้วยกัน
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ ถูกต้องฮะจริงๆแล้ว จริงๆแล้วเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมันจะดีอยู่ในแง่ของเรามีอุปกรณ์สื่อสารทางด้านพวก
ครับ
มือถือเนี่ยก็อาจจะต้องตั้งรายกลุ่มในโซนพื้นที่เขตของเราโซนของเราซอยของเรา ว่ามีฟาร์มเลี้ยงอยู่กี่รายแล้วจะมีการคุยต่อเนื่องด้วยกัน
ครับ
เช่นวันนี้ฟาร์มนู้นจับตัวแดงดวงขาววันนี้มีการจับกุ้งนะต้องระวังการ
ดึงปล่อยน้ำ
ปล่อยน้ำนะ ต้องมีการฆ่าเชื้อทำเรื่องนี้เราจะได้ระมัดระวังว่าเราจะได้ไม่ต้องสูบน้ำนั้นเข้าไป
ครับ
อันนี้เป็นสิ่งที่ดีฮะจะได้เตือนกันอันนี้ก็ยอมรับว่าในสุราษฎร์ก็เริ่มทำกันหลายๆหลายๆจุดแล้วครับหลายๆจุดแล้วครับ
อืม อืม ครับผมสิ่งสำคัญคือต้องมีความจริงใจต่อกัน
ครับ ถูกต้องฮะถูกต้อง
มีความร่วมมือกัน
ใช่ฮะใช่ฮะ
ครับครับพี่เป้ครับ
ครับครับครับ
ครับผม สุดท้ายครับพี่เป้มีอะไรอยากจะฝากครับผม
ครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยอุตสาหกรรมการเลี้ยงกุ้งโดยพวกเราเนี่ยถ้าถามว่า เราจะเอาอะไรในการนำทางด้านการเลี้ยง บางคนพูดว่าเฮ้ยเราต้องทำการตลาดนำการผลิตนะ
ครับ
เพื่อจะได้ มีทิศทางการขายการอะไรได้อย่างถูกต้องแต่ณปัจจุบันเนี่ยเราเป็นผู้เลี้ยงโดยตรง
ครับ
เรามีหน้าที่ที่เราทำได้ก็คือเราต้องผลิตกุ้งให้ได้ก่อน
อืม
นะฮะ เราก็ไม่คาดคิดหรอกว่าเราจะเกิดอะไรระหว่างทาง
ครับ
เราต้องทำการเลี้ยงให้เกิดความสำเร็จซะก่อนนะฮะ
อา
ถามว่าผู้ส่งออกต้องการสิ่งใดจากเราแน่นอนฮะปริมาณที่มีอยู่ให้เขามีวัตถุดิบทำได้อย่างต่อเนื่องแต่เราจะทำได้อย่างต่อเนื่องก็ต่อเมื่อ
ครับ
ทางห้องเย็นมีการรับกุ้งในราคาที่เหมาะสม
ครับ
และรับได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็เราสามารถจะขายได้
ครับ
แล้วก็มีกำไรด้วยฮะเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ทำให้เราเดินด้วยกันได้ทั้งสองฝ่าย
อืม อืม
ถ้าถามว่า หลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยถ้าหนึ่งเราเลี้ยงไม่ได้ปัญหาการราคาไม่มีเราจะหยุดเลี้ยงเหรอเราจะเลี้ยงน้อยเหรอ มันก็หยุดไม่ได้เหรอฮะ
หยุดไม่ได้ใช่ไหม
ทางฟาร์มอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือค่าเช่าแรงงานลูกน้องเราต้องทำไอ้นี่คืออาชีพ
ครับ
แล้วก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ด้วยแต่ถ้าถามว่าข้างหน้าต่อไปในที่จะทำได้ก็เราก็ต้องหาวิธีการในการเลี้ยง
ครับ
เพื่อที่เราอยู่ได้ไม่ว่าจะเป็นการลดต้นทุน
ลดความเสี่ยง
ลดความเสี่ยงการเลี้ยงไปหาตลาดที่เราต้องการให้ได้อะไรประมาณนั้นนะฮะครับ
ครับผม
ครับ
ยังไงก็ตามนะครับเราต้องเลี้ยงกุ้งนะพี่
ครับเลี้ยงเลี้ยง
เพราะว่า เพราะว่าถ้าเราไม่มีกุ้งเราไม่สามารถเราไม่มีกุ้งปุ๊บเนี่ยถ้าเราไม่มีให้เขาแล้วเนี่ยคนซื้อไม่มีเรา
ครับครับ ถูกต้องฮะ
ก็ไม่รู้จะเอาราคาจากไหนนะพี่เนาะ
ถูกต้องฮะถูกต้องฮะ
ครับผม
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นทีเดียวครับครับครับ
ครับผมก็เป็นแนวคิดดีๆนะครับของ
ครับ
พี่เป้นะครับพิชญพันธ์ สลิลปราโมทย์รองประธานชมรมผู้เลี้ยงกุ้งสุราษฎร์ธานีครับผมขอบคุณมากครับพี่เป้ครับสำหรับแนวคิดดีๆครับ
ครับผมขอบคุณมากครับอุ้ยครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับ